แม่พุ่ม ไปเยี่ยมคุณไพลินมาเหรอ
ใช่จ้ะ
แล้ว เธอเป็นยังไงบ้าง
ก็หนักอยู่แหละ เออนี่แม่อิ่มฉันได้ยินมานะว่าคนที่เป็นไข้มาลาเรียเนี่ย ตายกันมาหลายรายแล้ว <sighs> ฉันละกลัวกลัว กลัวว่าเธอจะไม่รอด
โถ คุณไพลิน น่าสงสารจังเลย ไม่รู้ทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้นะ โรคเก่าก็ยังไม่ทันจะหาย โรคใหม่ก็มากำเริบอีก ไม่น่าเลยอ่ะ คุณไพลินไม่น่ารอด คราวนี้ก็เหลือแค่ อีดวง
เรือนโชนแสงดูเวอร์ชั่นทีวีทางช่องวัน 31 ดูเวอร์ชั่นออนไลน์ทางแอป oneD.